สวัสดีค่ะพี่น้อง มันยังอีหลีโชค อย่า อย่า อย่าลูกอย่า มื้อนี้ลูกเต้าเดาใดก็มานำ อุ๊ย นี่ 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 โอ้ ยังใกล้ๆ บ้าน มีเพลงงานเขานำ อุ้ย ร้องเป็นละงมเลย โชค เอามาใส่ขวดแหน่เพิ่น
นี่ดิ
สวัสดีค่ะ ไอ้ขี้พูนสวด
สวัสดีครับ
นี่ กลางคืนกับพ่อกลางคืน กลางคืนกับพ่อกลางคืน บ่ทันขึ้นมันอันนี้
เย็นนี่เนี่ย อากาศเย็น
เอา โอ้ คุบถั่วตา โอ้ ตากัดพ่อตา มักสาวเฒ่าก็มัก มันแซ่บ
บ่ค่อยขึ้น
ฮ้องหลายอยู่แต่นั่น
ฮ้องหลาย แต่ว่า
โอ้ย ครูบาติลาข่อยเฮ็ดหลุดมือ
ไส
โอ้ย บ่เห็นหุง
โอ้ย
ป้าเจ้าก็นี่ แซ่บ แม่นบ่ ฮ้องเป็นแซวๆ นั่นๆๆๆ อุ๊ย โอ้ นี่ กัดย่างหนี เอ้า ไหน คุบอ่ะ ไหน บ่ทัน พัดบ่ลุก
แค่แท้
แค่แล้วเนาะ กะอีหลีดมันก็พังเพลงนำ
บ่ อากาศมันเย็นมัน
เย็นปานใด ฮ้อนแฮง เย็นแต่ทางเช้า
แม่น
ไปสุดส่วน แล่นเลย แล่นเลย ให้มันขึ้น
จังได๋สิคิดว่าโชคมันสิมาบ่ถึง ยังว่าเหมือนมันแล่นไปฮอดพุ่นเนาะ
มันถืกอยู่ โชคมาคุบไว้ลูกไว้ บ่เป็นงานเลย จังว่าแหละ บ่เคยออกงาน ชึบ
หุ่นยาวไปเลย
ไหน โอ้ย งับ อุ้ย อุ้ย เต้นไปขาเพิ่นพุ้น
นี่ นี่ เลย
อุ้ย ใส่
นี่นี่นี่
เออ ไห้
นี่ พี่มาเลย
ห่วย
นี่
โอ้ยื่นอันนี้ม่วนเนาะ
แม่นม่วนตัว
เอ้า ห่วยบ่ตีปากขวดแน่
โอ้ยผู้ใดจะไปตีปากขวดได้ฮะบอกมาทั่ว เฮ้ย
อุ้ย
หามาทำไมจกโลกฟ้านี่บ่มี
ตัวโจร หาหอดกลางเว้นหาหอดกลางคืนเบิ่ง อุ้ย อุ้ยแตกสะสะสะ ตัวนี้สีดาขึ้นผ้า อีหยังล่ะเฮ้ย โคตรลงง
เป็นล่ำเลย
เอาโชคนี่ตาล่ะ
บอกยกมือขึ้นที่ล่ะ
ของบักไดยกมือขึ้น กับปูใหญ่เอาเนี่ย ปูแม่สมวานี่ นานกับปูแม่ ไห้ ดูด เข้าหญ้า นี่กับปูออกบ่ต้องไปโกนให้มันเมื่อย เอาตายคือบ่ตายโอ้บ่ตายมันไตมันซ่ามันออกจากหู โชค โชค คูบเลย หัดคูบไปไว้ <laughs> อ่ะคูบติละลูก <laughs> ไอ้คูบติละ
ได้บ่เนาะ
ได้ ให้ ได้แล้ว เนี่ยตัวโจรมาดิ นี่ บ่ นี่
มันลงขี้ไถหมดเนาะ
แม่นลงขี้ไถ
มันบ่ทาตะขุดหูยากนะ
นี่ นี่
ไถนี่หลายคนแล้วแต่เอายาก
แม่นย่างกับลม
ยาง
มันดับปื้อๆนี่
คุบง่าย
คุบง่ายเลยเนาะอีหลีดำให้ละตัวปูห้องอยู่ไสล่ะ คุบโชคเออ
คุณ สิแจกเดี๋ยวนี้ สิแจกเดี๋ยวนี้
เออให้เบิ่ง เบิ่งแม่สิญาตินี่
นี่เด้ออีกตัวนึง
<laughs> เก่งแล้วลูกเก่งแล้ว เริ่มแล้ว ใกล้ละ หูงานแล้วเริ่มหูงานแล้ว เออคุบลูกคุบ เออ คุบที่ละโอ้ยโชคคุบให้คุบ คุบ มับ
แต่ละตัวนึงไปพีตัวใหญ่ๆ
ให้
น้ำสีมน
สองมือเลย
อ๋อ
เออ
ไหนเด้อ เอ้า
บึ๊บ แม่ไข่คุบเลย มับมับ มับ
ขอบคุณ
คูบ
คุณแม่ทองม้วนขอบคุณคุณนายขอบคุณลูกสาว
แต่พอปุ่น คูบ
ป๋าตั้มครับ
ตัวหนึ่ง
คูบ
ของเก่าบันเต้ครับ
คุณ
ไหน
หลายผู้หลายคนเนาะ ว่าจะเป็นท่านสารวัตรนิวัฒน์เพื่อนซีของผมครับท่านผู้
เลย มับมับท่านบอ
ท่านตำบลพระคำด้วย ขอบคุณผู้ที่มาร่วมงานทุกผู้ทุกคนครับ
นั่น โอ้ย
อย่างไรนะครับ
บ่ทันดอก
ขอบคุณทุกกำลังแรง
ที่ท่านได้จะไดนี่ตัวโจรนี่
บ่เหลียวเอาตัวใหญ่สิดอกโอ้ย
หวีเอาถั่วโอ้ยเนาะ
ตัวน้อย
บ่น้อยบ่แน่ดอกคอยเวได้อยู่นั่น พูดเลย ขับสาย วิอึบ โอ้ยตกจังสี่แต่มันอยู่ อันนี้น้ำฟังหมอลำไปนำ เออ
แม่ลูกสาวลูกชายอยู่ทั้งนี้เนาะ ตอนนี้มาแล้วครับเป่า
เลยอ้าย
มันเป็นจังไดเด้อ
ท่านบ่
ทันแล้ว
ติ ว่าเออมันกินหญ้ากินน้ำค้างน้ำหมอก
แม่น
เอ้ยนั่นนั่น อีหลีมันได้พังหมอลำ อุ้ย เออห่วย
จะได้บ่
อึ๊บ เต็มเลย
ตัวนึง
ไห้
ใบไม้โอ้
โอ้ย
แม่น
อย่าเปิดไว้โดนหลายมันติดออกจากกระป๋องน้ำ
นั่น
บ่ ไป โอ้ย กระปูมันออก หมดมันอยู่ในหู หวยหมด
เสียงปรบมือดังครับผมต้อนรับคุณแม่ทุกคนวันฟ้าหัวเหนือ
คลิปนี้ฟังหมอลำเด้อพี่น้อง <laughs> ฟังเพลงไปนำคูบอีหลี <laughs> ไปนำ ไป พูด
เกียรติ
ติ ไหคุบติล่ะ 1 2 3มับ ขี้งัว พูนบ่งงานเขา ไฟแดงๆ <laughs> นี่ อุ๊ยอีหลีกระถาอยู่จนว่ากันยัง โธ่ขี้ข้านละติลูก หากินแต่ขี้ข่วย โอ้ พูนเต็มหู พี่ โอ้ อยู่ในหล่องสาหน้ายายเหลา ไห โอ้ย สวดในไอวิทย์ เออ
ตัวนึง
ไห
นี่ครับ
อีหลีดก็อยากติด
ลง
อึ๊บ ดำปื้อ โอ้มื้อนี้ครูปีหลีดม่วนเด้ เบิ่งไอ้พังหมอลำจบก่อนบ่จังสิเข้าเฮือน พี่ ไหได้อยู่ เหยียบซะเหยียบมือกูซะ อาดำมามืด เจอ กูพี่หลีน้ำเต็นไปน้ำ นี่ มับ โอ้ได้ไปอย่างหลายๆแน่น ให้เบิ่ง โอ้โอ้ยได้หลาย
ได้หลายดินี่ อย่างหลายเลย
พูด <laughs> พูด เนี่ย โอ้ ลงหู ทันบ่ ทัน ทันแต่ขา โอ้ย ขี้ดินแตกเขิบงานนี่ ตอนนี้ก็มาฮอดเฮือนแล้วค่ะพี่น้อง ถือว่าหมานเติบอยู่ นี่ ป่นก็ได้กินแล้ว เหลือแต่ขั่วกับสิใส่แกงขี้เหล็ก เก็บไว้ถ้าใส่แกงขี้เหล็ก หมานอยู่ค่ะ ลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาบน้ำ
เมนูแกงนี่หลายโพด
แม่น